วันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่แม็กมาถ้ำนาคี เพราะแม็กจะพาเพื่อนมาชุบตัวที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เรามาเจอกันที่ถ้ำนาคี อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดนครพนม Vlog นาคี part สอง with my friend แมคก้ากับพลอย
มึงนี่กูสน กูใส่สำแดง
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยว นาคีอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้ไปคนเดียวนะจ๊ะ เรามีเพื่อนสาวจ้า
ชื่อพลอยนะคะ เป็นน้องของแม็กปีหนึ่งแต่เป็นเพื่อนกัน
วันนี้เราจะไปขึ้นนาคีอีพลอยอยากไปชุบตัว
ไม่ แม็กไม่ แม็กอะไปรอบรอบนี้รอบที่สองแต่พลอยอะไปรอบนี้รอบที่สามของถ้ำนาคี
กูกับรอบสาม
รอบแรก
คือเตรียมตัวตั้งแต่ตีสี่
Wow.
ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ด
อ๋อไม่ได้ทำอะไรค่ะตื่นมาเพื่อสนทนา
คือจะบ้า ตายยันมึงอะไร คือเราจะไปแบบไม่ต้องแวะไม่ต้องอะไรแล้ว เพราะว่า อี พี ที่ผ่านมาน่ะเราแวะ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 หลายจุดแล้วก็คือจะพามันขึ้นไปชุบตัว แล้วก็ลงมาเป็น อี พี สั้นๆ แม่กับพลอยน่ะ เป็นคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เป็นเพื่อนกันมาแล้วก็
เอ่อรู้จักกันมานานค่ะ แต่ว่ามาสนิทกันช่วงหนึ่งที่ไปเรียนอยู่สารคามตอนมหาวิทยาลัย
Wow.
ช่วงนั้นค่อนข้างที่จะคุยกันบ่อยเรื่อยๆจนถึงตอนนี้แหละ
เพราะว่าเรามีอะไรเหมือนกันนะคะ
คือ
ไม่ค่อยจะมีความดีเท่าไหร่
<laughs> เออความดีไม่มีค่ะ
ศีลมันเสมอ
วันนี้เราจะไปถ้ำนาคีเราไม่ได้หาไกด์เป็นครั้งแรกที่มาแบบ บ่มีไกด์ ไม่ใช่ว่าไม่มีไกด์แบบ ไม่ได้นัดไกด์ก็คือไกด์หน้างานค่ะ
เอ่อวันนี้น้องติดนักท่องเที่ยวไหมอ่ะ
เอ่อถ้าช่วงเช้าของติดนะผมว่าแค่ช่วงบ่าย
อ๋อ
โอเค ไม่เป็นไร โอเค
โอเคไม่เป็นไร
ครับ
แปลว่าบุญไม่สัมพันธ์
เออ ถูก
ดังนั้นไปเสี่ยงดวงข้างหน้าจ้ะ
บุญสัมพันธ์กันกับใครก็คนนั้นนะครับผม
เรามาแนะนำไกด์กันก่อนดีกว่าบุญสัมพันธ์
ครับคุณสวัสดีครับสวัสดีครับผมไกด์หนุ่มนะฮะ ไกด์ถ้ำนาคียินดีต้อนรับทุกท่าน
พี่หนุ่มเป็นไกด์ที่เรา เป็นบุญสัมพันธ์หรือเปล่าไม่รู้เรา ชี้เอา
เราคุณสำคัญแน่นอน
<laughs> ไม่ใช่ มึงไปเลือกเอา มึงบอกอย่างนี้ดิ อุ้ย
เหนื่อยไหมครับคุณแม็กเหนื่อยไหมครับ
แม็ก
ไม่ไม่เหนื่อยเลย
ให้พี่เขาไปก่อนเลย
ตอนนี้เราก็จะถึงแล้ว บ่อชุบตัว แต่นักท่องเที่ยวเยอะหน่อยนะเราก็ต้องต่อคิว เพราะว่าน้ำ น้ำเยอะอยู่ ลงบ่อชุบตัวให้ถอดรองเท้าห้ามใส่รองเท้าลงแล้วก็ ให้ฟัง ไก่ ต้องต่อคิวก่อนนะทุกคนเพราะว่า ไม่ใช่ว่าพวกเธอจะลงก็ลงนะต้องต่อคิวตามลำดับเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก ฝั่งนู้นคือภูเขาที่ประเทศลาวฝั่งนู้นนะ อันนั้นก็คือนักท่องเที่ยวจะมาเป็นก็มาชุบตัวกัน ภารกิจวันนี้ก็คือให้พลอยลงบ่อชุบตัวแล้วก็ พากันไปผา แล้วก็กลับเลย เมื่อกี้นี้ที่ว่าพาพลอยไป ชุบตัวไปบ่อชุบตัวเมื่อกี้ก็คือตรงนู้น นู้นเห็นไหมน่ะนั่นคือน้ำตกไหลลงมาจากบ่อชุบตัวนั่นแหละ อันนี้คือจุดชมวิว ว้าว อี พี นี้ ก็เสร็จภารกิจที่แม็กจะพาพลอยมา ชุบตัว เหมือนเดิมก่อนที่เราจะกลับ ก่อนที่เราจะออกไปจากนาคีเนี่ยเราก็ต้องมาไหว้ศาลกันก่อน เพราะว่ามาบอกลาบอกกล่าวต่างๆ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแรก เป็นยังไงบ้างคะชุบตัว
ชูตัวสำลักน้ำค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปนาคากันต่อ เดี๋ยว อี พี นี้เราจบกันไว้แค่นี้ก่อนครับ เรามารู้จักกับพี่หนุ่มอีกครั้ง ถ้าใครจะมาถ้ำนาคีติดต่อพี่หนุ่มมาได้ พี่หนุ่มขอบคุณมากนะ
ครับผมขอบคุณครับนะครับผม
เพราะว่าขึ้นกับพี่หนุ่มสนุกมาก
ว้าว
ใครจะมู ใครจะสวดมนต์มาหาพี่หนุ่ม อ่ะโอเค ไว้เจอกัน อี พี ถัดไป
พี่หนุ่ม
เพื่อนมันก็มีข้อดีข้อเสียไม่ต่างจากเรานั่นแหละ ดังนั้นใครจะบอกว่าเพื่อนเราดีหรือไม่ดียังไงเราไม่ได้สนใจเลยนะ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนชีวิตใครด้วยซ้ำ ขอแค่มันอยู่ข้างๆเราเป็นเพื่อนเราก็พอแล้ว ยิ้มไปขำไปหัวเราะกันไปปรึกษากันไป นี่แหละชีวิตจะอะไรมากมาย อย่าไปคาดหวังในชีวิตใครเลย ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร ทำวันนี้ให้ดีก็พอแล้ว